มาถึงแล้วเขาก็จะเอาลงอย่างซี่นะครับ ก็สิสั่งขึ้นรถ แล้วก็จำหน่ายต่อไปนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนนะครับมือนี้นะครับช่องนิตอินทร์ ชาแนลท่าเฮานะครับสิพาพี่พาน้องเข้าสวนนะครับชมการตัดทุเรียนอีกเช่นเคยนะครับไปใสบ่ได้ดอกยังบ่ทันมีค่ารถไปไกลเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่อ้อมๆแม่มแถวนี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มือตัดคนเดิมนะครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีแล้ว นี่นะครับเฮาสิมาเบิ่งผู้หญิงก็รับได้นะครับ โชว์หน่อยดิ นี่นะครับ นี่มืออาชีพเขาต้องเป็น นี่นะครับมือนี่นะครับเงียบเงียบนี่นะครับบ่แม่นนี่หยังนะครับบ่ทันได้เป๊กนะครับ บ้านเพิกสราเต้นี่นี่ ของสวนเพิ่นนะครับ เป็นจังไดปีนี้
ปีนี้พานี่ครับ
ปีนี้ผ่านเนาะ
ครับผม
พอใจตัวผลผลิต
พอใจครับพอใจปีนี้
อืมนี่เนาะครับ ว่านเมื่อก่อนนี่เพิ่นไปขนซอยเขามื้อนี้เพิ่นมาขนสวนเพิ่นเนาะครับ เด้อพ่อแม่พี่น้องมาขนทุเรียนซอยเท้า เขาสิใส่ซาเล้งแล้วก็ไปร่วมไปร่วมที่บ้านเนาะครับ นี่ เพราะว่าบ้านก็บ่ไกลนะครับ นะครับ หลานหน่อยนะครับ ยังมานํอยู่หนูชื่ออะไรลูก น้องมดนะครับ คนให้กำลังใจนะครับ
ดูใบ ไว้ดูแต่ใบ
พี่น้องมาขึ้นอันบักทุเรียนน้ำเขานะครับ
ภูเขาไฟ
นี่นะครับทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษเฮ้านะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่นครับ
สินค้าดีมีคุณภาพ
ส่งประเทศจีน
ผู้ใด มีโอกาสนะครับกับผ่าน ไปผ่านมาทั้งศรีสะเกษพี่ก็แวะมาเด้อครับ อยู่ที่บ้านป่าโมงนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเฮ้านะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับเขาสิเช็คนะครับ ยังไม่ได้เหรอยังไม่ผ่าน
ได้ครับยังยังรอคนรับอยู่
อืมนี่นะครับเจ้าของสวนเป็นยังไงปีนี้
โอเคครับผลผลิต
<laughs> พอใจตัว
มาเร็ว พอใจอยู่ครับ
พ่อแม่พี่น้อง คนนี้นี่ขึ้นเป็นพันๆต้นบุญนะครับ เออ ต้นนี้ดกนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่เขารอคนรับนะครับ นี่นะครับพระเอกประจำทีมงานเนาะครับ
แกอยู่ไหนอ่ะ เอ้า
นี่นี่เป็นท่าทางก่อนนะครับ อือไม่ใช่ธรรมดานะนี่ นี่นะครับ บ่แม่นว่ารับแล้วขวดมันหักได้ครับคันขวดหักอีบ่ผ่านนะครับ นี่นะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้เฮาก็สิมีแต่ทุเรียนนะครับพาเข้าสวนทุเรียนนะครับตัดทุเรียนก่อนช่วงนี้ ชุบ นี่นะครับ นี่นะครับเบิ่งนี่กัน นี่นะครับทุเรียน อ่อนหรือทุเรียนแก่ท่านผู้กินนะครับต้องเบิ่งไว้นี่หน้าหน้าผู้นี้เป็นคนเลือกนะครับนี่ <laughs> อ่อนหรือแก่เป็นน้ำเจ้าไหน <laughs> นี่นะครับเขาสิเสี้ยนเป็นพิเศษนะครับพ่อแม่พี่น้องว่า นี่เป็นการทรงนอกด้วยครับนี่ เป็นไส้งามนะครับ ให้สังเกตเบิ่งเขาจิ หน่วยสิงามผิดปกตินะครับพ่อแม่พี่น้องคนละราคาคนละเกรดนะครับ เพราะว่าราคานี่แพงหรือถูกนี่มันขึ้นน้ำเกรดนะครับนี่เป็นเกรดพรีเมียมส่งนอกนะครับ นะครับหลังจากเขาออกจากสวนแล้วนะครับเขาก็สิมาพักนี่นะครับมาเก็บนี่นะครับนี่ ก่อนอื่นเขาต้องมา หาเจ้าของก่อนนะครับ เพื่อมีของดีคือทุกปีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มือปีนี้เป็นจังไดเนี่ย
ปีนี้
ครับผม
ผลผลิต
ผลผลิต
ผลผลิตได้หลายกว่าปีที่แล้วค่ะ
เนาะโอ้ยหน่วยก็งามกว่าเก่า
จ้ะ แต่ว่า อ่าหน่วยก็งามกว่าเก่า
อืมเนาะ
อ่า
ถึงแล้วเขาก็จะเอาลงอย่างซี่นะครับก็สิสั่งขึ้นรถ แล้วก็จำหน่ายต่อไปนะครับเกรดนี่เป็นเกรดที่ส่งนอกด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง สิออกต่างประเทศนะครับ นี่นะครับนี่ก็เคยนะครับพุ่นนะครับเสือเขียวๆพุ่นนะครับคนอุทุมพรนะครับ มาเป็นเขยบ้านนี่นะครับเลยแต่มาเฮ็ดอันทุเรียนปกติเฮ็ดเข่าบ่อยู่พุ่น
แม่นครับ
นั่นนะครับ เป็นจังไดเฮ็ดหน้าเขากับเฮ็ดอันสวนทุเรียน อันไหนง่ายอันไหนดีกว่ากัน ตัวนี้พอไอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันจนเกินอัน กิโลนะครับนี่ <laughs> ใหญ่แห้งนะครับ คนธรรมดาบ่มีปัญญากินหรอกครับมันแพงโพด นี่นะครับ ตั้งแต่เช้าพุ่นได้ครับพี่ มือนี้เมดมือเมดเว้นพุ่นละครับ นะครับ น้องมด คนน่ารักนี่ มาคุมการขนทุเรียน อย่างนี้นะครับ
อะไร หนูสิเอาน้ำกินบ่
มีอยู่น้ำหนารถมี
อันคนขนขนนี่ก็เป็นลูกสะใภ้เพิ่นเนาะครับเพิ่นบ่ใส่คนอื่นเนาะครับ เพิ่นใส่แต่ซุ่มเจ้าของเนาะครับอีกคนหนึ่งก็เฮ็ดกับเขาวในครัวพุ่นเนาะครับแล้วมีลูกไผ่ดีคือหยังนี่
ให้เขาไม่ได้นะ
<laughs>